สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะพามาผัดยากิโซบะเนาะ นี่เจ้ามันอยู่ในซองในห่อป้าดาวกระเทก็ใส่นี่เนาะไปเลือกซื้อมาเจ้ามันมีหลายยี่ห้อนะนี่เหรอ มันจะมีเป็นถุงเป็นถุงเนาะ นี่กะหล่ำพริกหยวกพริกหวานอันนี้เครื่องปรุงเจ้าจะมีขายเป็นขวดเนาะ ป้าดาวก็แกะกระดาษผลออกไปละ ไปเจ้าไปทำกันเนาะ ใช้น้ำมันมะกอกไปเจ้า น้ำมันก็แล้วแต่ชอบนะน้ำมันอย่างก็ได้ ผัดเส้นผัดเส้น ใครชอบกินผัดเส้นมาทางนี้นะเจ้า ผัดยากิโซบะเนาะ มันจะมีหลายๆยี่ห้อเนาะเส้นนี่แล้วแต่เขาจะเลือกเอากับเส้นใหญ่มีเส้นน้อยมี ยังบ่เตือเจ้าพักต้องใส่อีก ข้างนี้ป้าดาวใจกะลำเนาะ ใจกะลำขึงหัว ผัดเส้นต้องใส่อันผักเยอะๆเจ้า อันนี้เป็นว่าผัดยากิโซบะเนาะ ก็จะมีเครื่องปรุงของเปิ่น เป็นผงก็มีเครื่องปรุงนะเป็นซองก็มีเจ้าเป็นซองเป็นผงแล้วก็เป็นน้ำเป็นขวดนะเจ้า โลโลโลปลาดาว <laughs> พักมันเหมือนยุบ ก็ได้มันก็ยุบเจ้าเหลือกับเส้นนะเส้นมันเยอะ ใส่เอาจนจับเนาะ ถ้ามันจืดเท่ากับใส่อีก ใส่แต่เครื่องปรุงที่เป็นขวดนี่ก็พอละเจ้า อันนี้คือเครื่องปรุงของเปิ่นเนาะ มันจะสาบยากิโซบะอีนะสาบกินของเปิ่นเนาะ บ้านเขาก็มีขายเจ้าของนอก ต้องไปซื้อในห้างเนาะ ในห้างที่เปิ่นเอาของญี่ปุ่นไปขายอะเจ้า มันก็คงแบบแปลง เต่าอันผงอันเครื่องปรุงบ้านเฮาหรอกราคาก็คง เกือบพอๆกันน่ะ เส้นยากิโซบะนี่นะพัดไปเจ้าเจ้ามันจะเละ เพราะว่าเปิ่นทำมาโดยเฉพาะเนาะ เพราะว่ามันเป็นเส้นแบบพัดอีเนี่ย เส้นแบบพัดนี่เปิ่นจะบ่ฮื้อเละเจ้า ถ้าไผจะใส่พริกป่นตัวก็ใส่ได้ไผจะใส่ไข่ใส่เครื่องใส่ปลาหมึกใส่กุ้งก็ใส่ได้ แต่ป้าดาวไม่ใส่เนาะ เส้นสามเส้นห่อนี่ตั้งในมันจะกินได้ จะมีสามแพ็คด้วยกันเนาะสามห่อ ในกระทะนี่กินได้สามคนเจ้าเนี่ย แต่ถ้าคนกินเยอะๆก็กินแบบคนที่กินข้าวได้นะก็กินได้เพียงสองคนในกระทะนี่นะ ถ้าตักคนจานใหญ่ๆก็ได้สองจานเจ้าไหนเนี่ย ผัดเส้นให้มันนุ่มๆเนาะ ผัดเส้นให้มันอันอ่อนๆสุกๆอีกอะ นี่เราเจ้าผักอะ ถ้าเป็นผักกาดขาวหัวใหญ่ ก็ต้องใจประมาณครึ่งหัวเนาะแต่ถ้าหัวน้อยใส่หมดหัวนะเจ้า อันนี้หัวใหญ่ๆประมาณสามโล ผักกาดขาวนี่นะแต่ถ้าเป็นกะหล่ำก็หัวใหญ่ๆครึ่งหัว อันนี้ยังน้อยไปเจ้าเนี่ยผักเนี่ย นี่เราเจ้าถ้ามันยุบไปก็เหลือแค่นิดเดียว แต่เวลาป้าดาวกินนะป้าดาวจะเอาเส้นแค่นิดเดียวแล้วก็เลือกเอาผักหมดอะ <laughs> เนี่ยซื้อมาทำกันดูเนาะ ผัดเส้นให้มันนุ่มๆเจ้า พอเส้นมันดิบมันก็ สังเกตดูว่าเส้นมันใสหรือยัง อืม ถ้าไปซื้อที่ร้านนะเจ้า เป็นพัดเหมือนนะ เกือบสาวนาทีป่ะน่ะ พัดอยู่ฮั่นน่ะ อันนี้ป้าดาวยังพัดลวกๆนะเจ้าเนี่ย แต่ถ้าเขาไปซื้อกินนะเจ้ามันหม่มีผักเยอะเป็นใส่ผักเพียงน้อยเดียว ส่วนมากป้าดาวจะซื้อมาทำเองเนาะ เขาใส่ผักเยอะอีกอะ แพงนะเจ้าประมาณสองร้อยบาทนี่ แค่เนี้ย ถ้าพีเดียวเนี่ย ปากเดียวเนี่ยแต่เขาก็กินกันนะซื้อกินกัน ประมาณสองร้อยบาทแค่เนี้ยที่ป้าดาวตักขึ้นมานี่ เป็นบางร้านบางร้านบางร้านก็ห้าร้อยห้าสิบบาทร้อยแปดสิบบาทถ้าคิดเป็นเงินไทย ซื้อมาพัดเองดีกว่าดีกว่าเจ้า ผักกับเส้นนี่มาถึงสองร้อยได้เลย ถ้าเขาแบบใส่เนื้อใส่อย่างนี้นะ นี่เราจะเวลาพัดเส้นให้มันหนุ่มๆเส้นมันสุกๆอ่อนๆมันแบบจะเละเจ้าเส้นเนี่ยไอ้ล็อกเป็นเส้นเป็นเส้นน่ากินเพราะเส้นนี่เปิ่นจะทำมาโดยเฉพาะเนาะเปิ่นมาให้มันเละผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าผัดยากิโซบะทำกันดูเนาะป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้กันนะเจ้าปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเนอะจำได้ผ่านคลิปใหม่ๆเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ